กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายคงกิจ ฉัตรมณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองพรรคภูมิใจไทย ก่อนอื่นกับผมก็ต้องขอขอบคุณทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับที่ได้ยื่นญัตติในการให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณาแก้ไขปัญหาการให้ประทานบัตรเหมืองแร่นะครับ ในส่วนของกระผมและก็ทางท่านสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านสสพิบูลรัชกิจประการและท่านสสพรรคภูมิใจไทยเราขอเสนอญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาศึกษาการแก้ปัญหาให้ประทานบัตรเหมืองแร่ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ การที่นำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์เกิดรายได้และก็สร้างอาชีพสร้างงานนะครับแล้วก็มี วัสดุอุปกรณ์นะครับในการสร้างประเทศนะครับผมเห็นด้วยนะครับในส่วนนี้และในในส่วนของการลดต้นทุนในการขนส่งโลจิสติกนี่ผมเห็นด้วยแต่สิ่งที่ตามมานะครับนั่นคือมีการร้องเรียนของภาคประชาชนในพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการการฟ้องรัฐบาลหรือการฟ้องภาคเอกชน จากการวิเคราะห์นะครับจากผลกระทบนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกระบวนการของการกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของ อี ไอ เอ การทำประชาพิจารณ์ประชาคมของประชาชนที่ขาดการมีส่วนร่วม แล้วก็ความเป็นปัจจุบันในการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่นำไปสู่แหล่งน้ำใต้ดิน ในการใช้ดื่มใช้อุปโภคบริโภคหรือใช้ในการเกษตรหรือไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อระบบนิเวศและวิถีชีวิต และผลกระทบที่ตามมานั่นคือในเรื่องของฝุ่นละอองในเรื่องของมลพิษที่จะทราบมาก็หลังจากที่เราเคยมีปัญหาในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และมีท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในสภาได้เคยอภิปรายไปแล้วนะครับในส่วนนี้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นคือมีปัญหากันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนกรณีของเหมืองทองอัครานะครับที่ในพื้นที่รอยต่อของจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีบริษัทแม่คือบริษัทคิงเกตนะครับได้ฟ้องรัฐบาลไทยกรณีที่สั่งระงับการประกอบกิจการตอนนี้ก็อยู่ในชั้นของอนุญาโตตุลาการแล้วนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ หลังจากที่ผมได้เคยหารือในสภาเมื่อวันพุธที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเรื่อง การขอยกเลิกคำขอประทานบัตรทำเหมืองหินแหล่งบ้านในวงและการยกเลิกประกาศแหล่งหินอุตสาหกรรมนะครับในพื้นที่ตำบลในวงเหนือตำบลในวงใต้อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนะครับ ก็ได้มีหนังสือจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ที่สผครับศูนย์ศูนย์หนึ่งครับทับสองแปดเก้า ลงวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้ตอบกลับมาว่าได้ปรึกษาหารือให้กับกระทรวงอุตสาหกรรม บัดนี้กระทรวงอุตสาหกรรมครับได้ดำเนินดำเนินการให้ทราบแล้วว่าให้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่ อยู่ระหว่างการหารือกับกรมป่าไม้และกรมศิลปากรในประเด็นพื้นที่ป่าชุมชนด้วยและก็ในพื้นที่โบราณสถานด้วยนะครับ จากที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันในแหล่งของตำบล ในวงเหนือตำบลในวงใต้นั่นคือแหล่งหินที่ประกาศไว้นะครับคือแหล่งหินอุตสาหกรรมประเด็นดังกล่าวนะครับก็เป็นประเด็นที่อุตสาหกรรมก็ได้รับเรื่องและตรงนี้ก็ได้ทราบมาว่านะครับในพื้นที่นี้นะครับยังหาข้อยุติไม่ได้นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับในส่วนของคำขอประทานบัตรเหมืองบัตรใบที่หนึ่ง นะครับทับสองห้าหกหนึ่งผู้ยื่นคำขอได้ขอถอนในการขอประทานบัตรเหมืองแร่ออกไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ทำให้อุตสาหกรรมจังหวัดตรงนี้ก็ได้ยกเลิกในคำขอประทานบัตรเหมืองแร่บัตรใบที่หนึ่งเช่นกันครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมในฐานะของประชาชนระนองนะครับคนหนึ่งแล้วก็เป็นลูกหลานเยาวชนระนองคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทาง รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านปลัดกระทรวงนะครับอุตสาหกรรมท่านกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์และทางอุตสาหกรรมจังหวัดระนองครับได้เห็นถึงประโยชน์และสิ่งแวดล้อมในจังหวัดระนองนะครับในส่วนนี้ก็ได้เห็นด้วยในของบัตรประธานเหมืองแร่บัตรใบที่หนึ่ง ท่านประธานที่เคารพครับ ในยุทธศาสตร์ของจังหวัดระนองนะครับคือเป็นการท่องเที่ยวเมืองสุขภาพนะครับพอดีขออนุญาตท่านประธานครับพอดีผมมีภาพสไลด์ครับขอบคุณมากครับทางสวัสดีครับ จะเห็นได้ไหมครับว่าระนองเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับมีบ่อน้ำแร่นะครับมีทะเลมีภูเขามีน้ำตกมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะครับและความเป็นอยู่ของเราอยู่กันอย่างมีความสงบเรียบร้อยนะครับจนมาวันนี้ครับก็มีการประกาศเป็นแหล่งหินอุตสาหกรรม อย่างบ้านในวงนะครับท่านก็คือนี่คือปัญหาของบ้านในวงบ้านในวงเคยอยู่ในตำบลในวงเหนือในวงใต้อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง แล้วก็มีบ้านโฮมสเตย์นั่นคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติและเชิงนิเวศนะครับมีการนะครับปั่นจักรยานเพื่อชิมผลไม้ต่างๆและผลไม้ของบ้านเรานะครับที่มีขึ้นชื่อนั่นคือทุเรียนและมังคุดซึ่งทุเรียนเนี่ยเราก็ได้รับรองของ จี ไอ เรียบร้อยแล้วมังคุดตอนนี้ก็กำลังยื่นนะครับขอ จี ไอ ด้วยเช่นกันก็เป็นผลผลิตที่สร้างรายได้ให้กับประเทศชาติเป็นอย่างดีและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับทำให้ผู้บริโภคได้รู้จักทุเรียนและมังคุดเป็นอย่างดีนะครับก็เลยขออนุญาตท่านประธานว่าวันนี้นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่เราลงพื้นที่ไป หลังจากที่ผมลงพื้นที่นะครับวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ จะเห็นข้างหลังนะครับข้างหลังนี่คือข้างหลังนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับอยู่ในหุบเขาทั้งหมดเลยไม่ว่าเป็น หมู่บ้านหินหมอลำและก็บ้านหินฉางพึ่งที่มีปัญหาอยู่ขอภาพสไลด์ต่อไปครับ ครับอันนี้คือหมอกนะครับไม่ใช่ควันนะครับผมคงไม่อยากเห็นจากหมอกและเป็นควัน หมอกที่อยู่นี่คือหมอกล้อมรอบนะครับล้อมรอบภูเขาบ้านหินหมอลำบ้านหินฉางพึ่งตลอดและเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงนิเวศที่ผมได้กล่าวนำเรียนเมื่อสักครู่นี้ขอภาพสไลด์ต่อไปครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับขออนุญาตนะครับผมยืนกับผู้นำท้องที่นะครับแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิดว่าจะมีผลกระทบกับท่านนะครับยืนนะครับดูดูว่าผลกระทบตามมาท่านจะเห็นไหมครับจะมีเขียนว่าแหล่งโบราณนะครับโบราณคดีนะครับของกลุ่มบ้านหมอลำนี่คือการประกาศแล้วนะครับประกาศแล้วก็เขาลูกนี้แหละครับเป็นเขาที่ทาง ผู้ประกอบการมาขอยื่นบัตรประธานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ได้ถอนไปแล้วก็รู้สึกดีใจครับในนี้จะเห็นไหมครับว่ามีถนนของท้องถิ่นนะครับ ใช้สัญจรไปมาของภาคประชาชนก็จะเห็นได้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นวิถีชุมชนของคนจังหวัดระนองโดยตรงและก็คนบ้านในวงด้วย ขอภาพสไลด์ต่อไปครับ ครับนี่ครับเป็นเศษกระเบื้องดินเผาโบราณที่เราขุดค้นพบแล้วก็อยู่ในบ้านถ้ำหินหมอลำด้วยเช่นกันขอภาพสไลด์ต่อไปครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ลงพื้นที่ไปที่ภูเขาหินฉางพึ่งซึ่งภูเขาหินฉางพึ่งนี่ก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการขอยกเลิกบัตรประทานเหมืองแร่นะครับแล้วก็บัตรประทานเหมืองหินของอุตสาหกรรมที่ผมเดินผ่านนี่ไม่ใช่เป็นป่านะครับเป็นสวนนะครับเป็นสวนของชาวบ้านโดยตรงนะครับปลูกทุเรียนปลูกมังคุดนะครับแล้วก็ปลูกพืชผลทางครัวเรือนนะครับเนี่ยที่เรายืนอยู่นะครับอยู่อยู่ไม่ไกลจากที่ผมเดินประมาณแค่ ห้าเมตรเองครับจากออกมาเป็นถนนครับขออนุญาตครับภาพสไลด์ต่อไปครับ หลังจากนั้นนะครับผมได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้พูดคุยกับประชาชนนะครับคนรักบ้านในวงเมืองในหมอกนะครับเพื่อพูดคุยว่าเรามีข่าวดีแล้วแต่ก็ยังเป็นที่ไม่น่าพอใจของประชาชนนะครับบ้านในวงว่า ก็ยังมีปัญหาอุปสรรคนั่นคือบัตร ขออนุญาตเหมืองแร่ใบที่สองที่ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ขอถอนไปและทางบ้านในวงก็กังวลว่าถ้าเกิดมีการมาขอบัตรใบที่หนึ่งใบที่สองอีกตามมาก็จะเกิดผลกระทบและเกิดผลที่จะต้องมีปัญหากับชาวบ้านต่อไปทางนั้นแล้วทางบ้านในวงและประชาชนก็อยากให้มีการยกเลิกแหล่งหินอุตสาหกรรมโดยตรงเลยครับ ท่านประธานที่เคารพครับ หลังจากที่ผมกล่าวมานี่ บังเอิญเมื่อวานนี้นะครับในชั้นของคณะกรรมาธิการประชุมนะครับของกรรมาธิการท่องเที่ยวได้มีกลุ่ม คนรักเขาโต๊ะกังนะครับของจังหวัดสตูลนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของท่านสสพิบูลรัชกิจประการนะครับก็ได้มาพบกับทางกรรมาธิการท่องเที่ยวให้ช่วยเหลือดูแลแก้ไขในพื้นที่ของเขาเช่นกันซึ่งมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทับซ้อนในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ขอฝากท่านประธานว่าวันนี้ไม่ใช่จะเป็นพื้นที่ของจังหวัดระนองอย่างเดียวผมคิดว่าก็น่าจะมีพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องหรือพื้นที่ของท่านสสผู้ทรงเกียรติในนี้หลายๆท่านที่มีปัญหาอย่างผมเช่นกัน จากการที่ผมได้นำเรียนกับท่านประธานวันนี้นะครับผมเห็นว่านะครับการทำเหมืองหินนี้นะครับก็จะส่งผลกระทบตามมาในภายหลังและก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรามีปัญหาอุปสรรค ผมจึงขออนุญาตขอตั้งข้อสังเกตนะครับในการให้บัตรประธานเหมืองหินนะครับในส่วนนี้นะครับก็อยากจะขอ แนะนำนะครับว่าถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากที่ ที่จะให้ทางในชั้นว่าถ้าเผื่อมีการตั้งในชั้นของกรรมาธิการวิสามัญหรือส่งต่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณานี้ก็อยากให้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือกระทรวงต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับหรือรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนขอให้มีส่วนร่วมกันนะครับในการ หาทางออกที่ดีร่วมกันในในเรื่องเกี่ยวกับการให้ประทานบัตรเหมืองหินในครั้งนี้สองนะครับ ขออนุญาตขอให้ใช้ข้อบังคับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในการระงับประทานบัตรเหมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่และฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ แล้วก็พรบปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรพรบป่าชุมชนพรบคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์และพรบต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากให้ท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะครับ ผมและก็ลูกหลานชาวจังหวัดนองและคนรุ่นใหม่นะครับเรามีความหวงแหนการที่เราจะไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์และมีคุณค่าทางประเทศไม่ว่าจะเป็นภูเขาลำน้ำต้นน้ำลำธารหรือระบบนิเวศต่างๆที่ประชาชนรักเนี่ยผมคิดว่าเรามีความหวงแหนและเราอยากที่จะให้ระบบนิเวศนี้คงอยู่กับลูกหลานเราต่อไป ดังนั้นแล้วนะครับท่านประธานวันนี้นะครับในฐานะของผมที่เสนอยติ กับท่านพิบูลรัชกิจประการนะครับขอให้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาศึกษาการแก้ปัญหาการให้ประทานบัตรเหมืองแร่ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนทุกพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อความอุ่นใจของประชาชนชาวนองและจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยและเพื่อความสุขของประชาชนต่อไปและการใช้ทรัพยากรที่มีประโยชน์ต่อไปในอนาคตขอกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ